ลงไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีเด้อพี่น้อง
ขาดอีกอย่างหนึ่ง โอ้ ปล่อยบ่ได้หั่นเลยนี่
หมดเลย
ทุกพี่น้องเลย จัดไปแกงเห็ดหูหนู แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูใส่หมากบวบใส่บักอื้ออ้าว ครบ กระปูกระมีจ้ะ ผูกกระดูกกระมี อ่ะมันครบสูตรแล้วพี่น้องเลย ใส่ ลงไป เป็นคนแกงเองเลย โอ้แกงสองคนเนาะ <laughs> บ่าวดาวเป็นคนปรุง มีจิรอกระตู้หนึ่ง เด็ดจิรอ ถ้ากระแยงลงมาได้น้อยหนึ่งอยู่ประมาณใส่ก่อน
เป็นยังลงไปเลยพี่น้องใส่น้อยในหึงดอกบ่ทันใส่หลายไปแล้วยังสิใส่หลาย
มาสิปรุงจังใส่มันจังหอมแห้ง เต็มหม้ออีกแล้วคิดว่าบ่เต็มโผ บ่แล้วบ่เต็มคือเก่า แซ่บๆได้พี่น้อง
มื้อนี้มันมีหน่อผสมเนาะพี่น้องมันสิออกหวานๆเลย
แกงหน่อ
หน่อกับหน่อไม้เจ้าของนี่แหละ
หน่อไม้ปลูกเองแกงเอง
ยามเกี่ยวข้าวนี่คันหายังบ่ทันก็สิสับแถวนี้ล่ะ
แม่นตื่มใส่กันเนาะ เทื่อได้บ่หลายนะใส่ผักละ เอาผ้าหมอมาปิด
พร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยผักขะแยงลงเต็มที่บัด
เดือดฟุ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 ดเลย แกงหน่อไม้บ้านเฮามันก็ส่ำนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย แกงแบบบ้านๆ เอา ให้พี่น้องอยากนำเลย มาเด้อหมุดจอกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อกินแกงหน่อไม้ ว้าย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
<laughs> ถ้าว่าดอกเนยไปอั่น ไปเล่นบ้านอีกละบ่วะ
ว่าดังเนยไปเล่นบ้านนี่ล่ะบ่
เท้าอีกแล้ว ไปยังไงได้ยินเสียงเท้าอีกแล้ว
โอ้ย
ไม่ได้กินแกงหน่อไม้ดอกคือว่าได้กินมาแล้ว
กินข้าวกันยัง
นี่ขอก็ยัง
แกงหน่อไม้
โอ้ย
น่ะ
อันเขากินปนกบเอ้ยก็ลงไปตอนเช้าลงไปเอาหงอกแล้วก็ไป
กินป่นกบบ่กัน
ไม่น่าไปหาตัว
โอ้โหป้าโถมาเบิ่งลูกแกงหน่อไม้โตแกงหน่อไม้เฮามันต่างกันอยู่บ่
ทำกัน
โอ้สำคัญมาค่ะ
จะไม่ก็ทำนี่แหละ
อ๋อไม่น่ายมียานางอยู่บ่ไม่น่ายนะ
เอาอย่าตาไว้อย่าได้เกิน
โอ้
ชิมดูฮะ
จิ้มแล้วพอดี มีอะไรปิดหายพักยังอึบจักน้อย ไม่คิดอย่างอยู่เลย เบิ่งสภาพอากาศวันนี้พี่น้องเอ้ยครึมครึม ฟ้าห้องหึมหึมอยู่ อ้าวตกกับเผาตกเด้อฝนเด้อ
อื้อหือพี่น้องมาเด้อ
แซ่บอีหลีได้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ บ่ได้โม้เด้อพี่น้องเอ้ย ความเป็นจริงแซ่บแซ่บ พูด น้ำมาบัดนี้ นี่ เสียดายน้องดีดกับท่านมา ปาดถกพักพี่น้อง กระดูกนะ เพื่อใครจะแข็ง
น้องเนยหมักแฮน
น้องเนยเลยน้องเนยจะ กินน้ำยายนั่งสิกินอีกก็บ่ พออันหลายลูก นี่เรียบร้อยพี่น้องเลยไปย่องไปกินไปเลย
กระดูก
มาเด้อพี่น้องหน่อไม้เต็มคักปะยัง
สวัสดีพี่น้อง
เปิดขาดอลีรอพี่น้องเลย
สามคน
ขาดน้องหลีดพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ขาด
สบายดีพี่น้อง
สมาชิกหนึ่งคนที่มักกินแกงหน่อไม้นำกัน
แมน
เจ็นผมมาจับ
ยันบ่มาวัด พี่สาวนางกลับมาพี่สาวคนโต
คนกุ๊ก
คนโตบ่
คนใหญ่
ตัวมันบุดบ่ไปเบิ่งดูเหรอ
มันยัง
ตู้
บ่
มาเด้อพี่น้องแกงใส่เห็ด
เห็นกระดูกที่แล้วเฮาเขียวเฮา
นี่หน่อไม้จากเทียงมาพ่อแกงหน่อไม้อยู่นี่อีกเนาะเนย โคตรโพนี่ปนกบขึ้นมาก็ยังพอปนกบอยู่บ่ได้กินเนาะมื้อเช้า
เธอกินเธอกินอีก
เรื่องโตกระแสบบ่
ตกแซ่บจ้า
ครับเนาะ ไง ใจแกงแสบคมอยู่บ่
โอ้โห
ได้มัน
แล้วสูตรตกแหลก
เห็นกระดูกอีกก็เด้อกระดูกเอ้ย
คือตกแรงหิวแห้ง
สูตรตกแหลกแกงหน่อไม้หายผัวเลยสูตร
จักไปใช้ได้เดียวเนี่ย
สบายดีบ่ลุงสบายดีพี่น้องแล้ว
ไป
เออเฮายังเนาะ จะไปป่าวู
หิวข้าวแห้งมากเลย อย่าลืม
เฮาลืมอ่ะ
เอามาเห็นมันลวกผักลูก เอาไว้
พักมันสิไหม
กระปูชดปะนี่
ตัวนี้กับปูสดปูยองตัวนึง
ลืมนะลืมหมดไปมาก
ไปลูกไปเบิ่งมันกินกันปะ ไปไม่ไหวแล้ว
กินตอนใหญ่ลูกใหม่เลย
บอกพ่อใช่ไหมไปหาเมื่อป่วยเนาะนะครับคงก็คล้องอยู่นอน นอนก็ตก
อึดอะไรเนาะ
อืม
บ้านเขาก็หา
ถ้าเฮาไปไหนคันเฮา
ไม่มันจะห่วยเลยนะ
คืออะไรไม่แต่แตนไปหานะ
แต่มาไปหาก่อนมาเลย
ได้เนี่ย
ได้อะไรดอกไม้ขอหาไปก็ได้
แตนกับโมเมนแตนได้ไหม แตนกับเป็นญาติกับแตนอยู่แตนหักกอดนาง
คือตาหน่ายเนาะ
เป็นลูกร้านแตนอยู่
เสือแต้งกับโบป้านี่นะ
พอเก็บบอกเลยเด้เมื่อไหร่พามือใจหลุดอยู่เทียงอ่ะ
เฮาเอาใส่ได้เถื่ออะไรเด้
เจ้าจะต่อเท่าไรวะ ปล่อยหยอกนั่งพี่น้องเอ้ย ยายนั่งชื่อแตน
กับชื่อน้อย
มันจะตอดเท้าอยู่
ไม่แต่ตอนเท่า
เป็นยังว่าก็ต่อมันกล้าก็บ่ต่อ
ต่อดีเลย มันปีนี้เขาได้แม่แล้วบ่ค้างไว้ไล่มันในโตนะ
อะไรแม่เติบ
ค้างห้อง
มันยังว่าถึกไม่เท่า อ่ะมาถึง
เขาดอกเลยไหมพี่น้องเอ้ยลืม
ครับ แต่มันไม่ยำได้ก็แซ่บยำนั่นเนาะ
มื้อนั้นต้มมันอันนั้นไว้เนาะ มันไหม้
มันคมไหมยังวะ
ต้มมันบ่คมเนี่ยต้ม
ตัวใดไง
ต้มมื้อนั้นเรียกว่าป่นบ่
ไม่ให้เรา
ดูว่าทำไม บ่อื้อเอามาจะให้
อันนี้ตัวปาดปันนะ
เบิดแล้วบ่มีแล้วเบิดแล้ว
อันมันจะให้ด้วย
ไหน
ไม่เสร็จ
มันทำมันไปช่วยนะ
ได้มาละ ที่พอดอกเลยไหมเอามาพี่น้องเอ้ยยังหมัก ขาดบ่ได้เลย
แต่ว่าน้องไม่มากนะ
นะตัวเฮาว่ามันหวาน
วาตาลีละ
จะหวานอยู่ไหม
นายสิมานอนน้ำเอื่อยบอกเขาเลย
นะคะแม่ก่อน บอกเขาก่อนไปเลย
บอกเขาไง
ให้ฉันนอนเลยรีให้ไปโรงเรียนหน่อย มันเข้าบ้านเขาเขาบอกเขา
โอ้ย
แต่เขาบอกห้าม
นั่งอยากไปใช้กับบ่มีคำว่าสิห้ามดอก
ง่ายเขาเถอะ
อ้าว
ให้เขาเมื่อนอนน้ำเออรีเด้อวันจันทร์
อ้าวอ้าวไข่มันคือเป็นสีเขียว
เธอบอกว่าลูกพี่จะขับไปนอนบ้านมาสิเด้อ
เขาจะแต่งขอดนะพ่อ ไปไปหาดีใจ
บางขออะไรให้มันเกลือหมดละ
บ่ต้องคิดฮอดลูกพี่ดอกว่าซั่น
น้อยเตรียมแล้วใช่ไหม มื้ออื่นพุ่น
มื้ออื่นเขาเฮียนบ่
อืม
มันจะเขาอือฮึโชกกับไปโรงเรียนเลยกับเบื่อ เลยจอดชมดู
มาโรงเรียน
หน้าโรงเรียน
ขโมยท่านมากก็อยู่เสียบเที่ยงเขาเจ๊นะ
อืม
ขา นี่บ่ เที่ยงเขาเกิดคำทิ้นน่ะ ขโมยท่านมากบ่กล้าเขาบรินะเป็นขาอยู่หัน น่ะหัวเขาเจ้านะพักตูน่ะ มีของหน้าเนาะ
จ้ะอืม แต่เก่าเป็นเด็กหน่อยมากไปโรงเรียนแต่เช้าๆฮะ พูดถึงเขาว่าท่านชุกกับไปแล้วมัน
เมื่อนี่จังหน่อย วัยรุ่น
ช่วงบ่มีโทรศัพท์เหมือนนั่นล่ะ
อืม
อ้าว
มีอยู่หัวยิก
กฎระบวบกฎระบวบ <laughs> กฎระเบียบตะกี้มันสิเคร่งครัดกว่านี้หลาย
คนระบวมอะไร
ไปต้องไปแต่เช้า มันไปบ่ทันน่ะถือลงโทษไปบ่ทันเคารพธงวันจันทร์
อืม
เขาก็บ่ได้ยืน
อืม
ยืนในนอกสันบ่กระหมูบ่
อืม
มื้อนี้ห้าเขามันน้ำเอือละเอียดมันนะ
ห้องเอา
มันเยอะ
ตัวมึงวันยังตัว
วันจันทร์มื้ออื่น
มันวันยัง
วันอาทิตย์
วันจันทร์น่ะบ่ได้เข้าโรงเรียน
มันวันจันทร์เขาจะเขาว่าน้ำเอือละเอียด
อืม
เขาเป็นอะไรของหนูหักเบิ่ง
เมื่อเราบอกเขาออกล่าเขาแน่
หนู
อืม อย่าบอกเขาเด้อ ที่เมื่ออะไร อย่าบอกแม่บอก
ไอ้บอก กูมันน้อยจะได้เข้าไปนอนบ้านนำอลิเลยเด้อ
อืม
เอาหัวเงินเอา
โอ้โห
<laughs> เขาสิว่านั่นน่ะบ่ บ่เนย ใครแล้วน่ะ
ก็เลยจะเดิมกูบ่มีเงินให้เด้ออ้าว
กันนาคอยบุมีเงินกันนาบุได้คอนะ เอาบ่เงินนี่เอาเนี่ยตอนที่ขินหน้านะ
อืม
ไปหาแม่บอก
ยายบ่
บ่มี
แม่มา
ไปนำแม่แล้ว
ถ้าเราไปบ้านการแต่ละหมู่
ไป
แม่เอาแล้ว
จ้า
โดนซ้ายทางหลังเด้อ
ก็เด็กมีผูว่ากูมึง
อืม
แต่มือก็ไปบ้านการ
มื้อนี้บ่ได้ไปบ่ นั่งบ่ ก็ไปไกลแท้คุณหมอ
มันหมูได้ไปกลาง
อืม
อืมเขาเหรียญลายแล้ว
หลินได้ มีหมู
เจ้าเซลล์แชมเปียนไปตีทางนั้นเนาะ
น่ามีหมูลาย
อืม ลายดีเลยทำ
เขาก็มี
แม่นั่งนมักการเชียงดวงของ เราไปไกลหน่อยจังน้อย แล้วนี่มันบ่ค่อยมี ขายใหญ่
นี่กับหมูเจ้าของบอก
มาเบิ่งลายมือนะพี่น้อง
เจ้าออกแล้วปีกจัง
ยัง
มันหมายไว้โทษบ่
บ่ทุกบ่
จงก็บ่ให้มันกิน
ไพ่เบิร์ด
เอามามือจะตอบ
เอาไว้ให้
ถือว่าลูกตามเถื่อได้ถือว่า <laughs> เถื่อที่สี่ไปเลยแล้วบ่เห็น
เพื่อบ่ถาม
บ่สุก
โอ้โห
โอ้สุกมันจะไปกินอะไร เออสุกแล้ว มันเย็นก็เด้อ ซี่โครงแต่รับแซ่บสุดยอด
อืม
ราคาแพงๆ
เก่งคือกันของง่าย
อืม
มันไปกับปูกับปูบ่มันจะกินบ่
ปูดอง
มันบ่จ้ะ บ่ได้ดองได้ของทำมาไม่ใช่ โอ้บังลูก
อืม
น้ำมันมันเฮ้ยเสียใจได้ตัว
จะเก่าเขาออกแล้วก็หาเก็บ ย่างเขาออกแล้วมันตกแล้วหาเก็บเอา มันไต่
เอาบ่อึดดอกบ่วัว
ตั้งเททิ้งตลอด
บ่สุกเลย มาปิ้ง
พอดีอะธรรมดา
ทางหอมห่วยห่วยเหรอทางหอมด้วย
บ่ จีกก็บ่มันเถาจีกให้
อีกฮะ
โอ้มันมีเนาะ
ที่แบบแซ่บเรากินแบบนี้ ดึงหน่อยกัน
ยังก็ค่าเขียวเว้ย ยังเขาดึง
มันฮ้อนบ่
โอ้
ขนาด มันกระชิ้นให้กันเนาะ
อืม
ก็บ่เล่มผักเนาะ
นัวหาเนาะ
อืม
อันนี้ว่ะ
นัว
ก็ง่วงแล้ว
ถ้าว่าวันนี้ นัว
นัวบ่
นัว 500นัวคือกัน
แซ่บบ่ นัวแห้ง
นัวแห้ง นัวนัว แซ่บ
อืม
50ตัวไหว
อืมเอาเขาให้
จิตใจแท้
ที่แม่พี่นี่แก้มมันแล้วเนาะ ก็จะปั่นเขาแล้วเนาะ
กูพาไปปั่นกัน
ไป ยัง เก็บหักนักๆเลย
นักแท้แล้วอยู่บ่ได้โลดบอก
จะรีบเลย
ตะกี้มันมีต้นขามใหญ่นะบาดนี้มันบ่มีต้นขามใหญ่
บอกคันมันมุ่งจังซี่ก็บอกขนาดเนาะ
เขาก็กินทางอื่นก็บ่ได้วะเนาะ
บ่ได้แล้วเขาก็ปั่นหลอกนั่นอยู่แล้ว
เขาก็ปั่นอยู่นั่นแล้วจูบไปอยู่หั่น ให้เขา ยังทันได้เกี่ยวดอกทันพอเกี่ยว หักเรื่อง
ข้าเขียวว่าไปอะไรวะ
ถ้าอยู่เป็นแบบ
คันกับคัน
ถ้าก็ยังจะใส่บ่
คันปั๊บมันบ่ล่มแห้งนะธรรมดาอยู่
และอากาศนิ่งๆใครแน่
อากาศเย็นเกินเราไปไหนก็บ่ได้
เดี๋ยวนี้
มันพออยู่เว้ยข้าวไก่ห่อนนี่บ่ได้
ไป สู้กับไปปิ้งใหม่ มันเป็นซี่โครงนะ
แต่ผู้อันนี้นะ เขาบ่ได้เล่นเนาะ ยังหลายอยู่ติดมา
เอาหมี่มาโหลดนะ
ก็มีบุสุกเอาไปปิ้ง
หมูสุกบึ้งหมู
มันก็ห้าม
มีดบ่
เอาไปปิ้งให้ไหนวะ
ไปปิ้งซะ
ข้างรถ
บ่
มันบ่สุก ปิดลง
ใครคือหักของไก่กระดูก ใครคือหักกระดูกของไก่
โอเค
แต่ว่าเอา
มีข้าวห้างอ่ะ ลูกอ่อน
เอาบ่
ไอ้วันวันนะ
พ่อเลยใหญ่บ่ใหญ่
ไปบ่เลย ให้ไปใส่หัว
เอาบอกกาบนี่ เอากาบเอา
เดี๋ยวสิมึงด่างด้วยมาสิกิน น้ำข้าวโพด แ
แข็งแรงกระดูก
แพงมัน
ให้กระดูกแข็งกันพี่น้อง น้อยลงก็แม่แข็งก็มาสาว
ไหนกระดูก
แกงนะ
เอาไปพี่น้องเอาไปที่อยู่ที่ไป
อันแต่งเงิน เดี๋ยว
มันอยู่เฮ้ย
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มา
บ๊ายบาย
ยุบอีกไปสักหน่อย